ดีครับ
ตามความฝัน ยิ่งใหญ่ยกฝันให้กลายเป็นผล
อยู่กันขนาดนี้ไม่กลัวเป็ดง่อยมันมาเหรอ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเราได้รับการคุ้มครองจากศาลรัฐธรรมนูญว่าเรานั้นชุมนุมกันภายในกรอบของรัฐธรรมนูญอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ อยากจะขอคุยเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องคำว่าเจรจา ถ้าหากเราลองนับนั่งทบทวนนะครับ คำว่าเจรจาเนี่ย ไม่ได้เริ่มต้นจากฝ่ายเราแน่นอน ฝ่ายเรานั้นตอนแรก คุณสุเทพบอกแล้วว่า หลังจากที่เคยไปนั่งคุยกับยิ่งลักษณ์พร้อมทั้งผู้นำเหล่าทัพ จะไม่มีการเจรจาเราพูดไปตั้งนานแล้วเพราะว่ายิ่งลักษณ์ไม่ใช่คนที่เราจะเจรจาด้วยและเธอโง่และเธอไม่รู้เรื่องคุณสุเทพบอกพูดกับเธอต้องเป็นบ้าไปก่อนแน่นอนนั้นไม่มีเจรจา ภายหลังต่อมา คำว่าเจรจาก็โผล่ขึ้นมาอีก หลังจากที่ พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ว่า ทางออกของประเทศนี้ จะต้อง ออกด้วยการเจรจา หลังจากที่พลเอกประยุทธ์พูดนั้น ก็มีเสียงจากยิ่งลักษณ์ออกมาว่า เธอพร้อมที่จะ เจรจา น้องครับ ตามหลักของสงครามหรือข้อพิพาทใดๆส่วนใหญ่ คนไม่ดีที่กำลังได้เปรียบ จะไม่มีวันยอมเจรจา แต่ถ้าใครที่เรียกหาการเจรจานั้นแปลว่ากำลังใกล้จะแพ้จึงคิดจะเจรจา เอาละเมื่อเขาคิดจะเจรจา เราก็รู้แล้ว ว่าคงใกล้แพ้ และเพื่อไม่ให้เราเป็นคนไม่ดีที่ดื้อด้าน ลุงกำนันก็ขานรับไปว่า เอาเจรจาก็เจรจาตัวต่อตัวไม่มีคนอื่นเกี่ยวข้องและจะต้องออกโทรทัศน์เท่านั้น นี่แสดงถึงความจริงใจ โปร่งใส มั่นใจในทุกคำพูด ที่ไม่ได้เสแสร้ง แกล้งพูดแต่ออกจากใจจริง และลุงกำนันก็บอกแล้วว่า ท่านเป็นร่างทรงของพวกเรา ดังนั้นจะไปเจรจาอะไรลับๆล่อๆโดยพวกเราไม่รู้นั้นไม่ได้ นี่คือฝ่ายของเราที่ โปร่งใสชัดเจนมั่นคงไม่มีอะไรปิดบังทั้งสิ้น แต่ปรากฏว่า พอเราพูดขึ้นมาอย่างนี้ ยิ่งลักษณ์ถอยกรูดเลย ไม่ได้สิคะ ต้องมีหลายฝ่ายช่วยกัน แล้วก็ไม่น่าจะต้องออกโทรทัศน์ ชัดเจน อีนี่รู้ตัวว่าโง่มาคนเดียวไม่ได้ต้องเอาคนอื่นมาด้วย และที่สำคัญ ไม่กล้าให้ถ่ายทอดโทรทัศน์ เพราะกลัวว่าถ้าเพลียงพล้ำไปมันจะชัดเจนจะมาตอแหลแถทีหลังไม่ได้จึงไม่ต้องการให้ถ่ายทอด ตัวอย่างมีอยู่แล้วนี่ ว่าพวกเขาเอง เวลาพูดอะไรพลาดแล้วเขามักจะแถ เมื่อ2 วันก่อนพลาดเรื่องอะไร พลาดเรื่องแบ่งแยกประเทศ แต่พอคนเขาออกมาประนามหยามเหยียด ไม่ได้พูดไอ้เป็ดเหลิมบอกว่าพูดไปก็เป็นเพียงแค่วาทกรรมเท่านั้นเอง เฮ้ยเป็ดง่อย แบ่งแยกประเทศนี่ข้อหากบฏนะโว้ยจะมาเป็นวาทกรรมเล่นๆได้ยังไง นี่คือความตอแหลแถไถของไอ้พวกชั่วช้าสารเลว จารพงศ์พูดว่าไง ทุเรศ กูเป็นรัฐบาล กูจะพูดเรื่องแบ่งแยกประเทศทำไมวะแล้วใครหน้าไหนขึ้นป้ายเต็มไปไม่รู้กี่จังหวัดบอกขอแยกประเทศไปเป็นประเทศล้านนาอีพวกตอแหลโกหก การไม่ยอมให้ถ่ายทอดนั้น ก็คงเป็นเพราะว่า เผื่อเอาไว้ ถ้าหากว่าผิดพลาดอย่างไร ก็สามารถมาแถตอแหลทีหลังได้ หลังจากยิ่งลักษณ์บอกว่าต้องมีคนมาด้วย และจะไม่ได้ออกโทรทัศน์ เฉลิมบอกว่าไง ไม่ได้หรอก พูดกับสุเทพไม่ได้ สุเทพเป็นคนที่มีหมายจับ ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี จะมาพูดกับนายก ที่จริงมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกมันเกี่ยวกับว่าไปพิจารณาแล้วว่าแพ้แง่แง่จะให้มาพูดมาเจรจาได้ยังไง ลำพังแค่สู้กันด้วยตรรกะเหตุผลและข้อเท็จจริงก็แพ้อยู่แล้วแต่เอาคนโง่คนบ้ามาพูดกับคนฉลาดมีสติสัมปชัญญะมันจะสู้ได้ยังไงจึงหาเรื่องไม่ยอมออกมา ส่วนณัฐวุฒิบอกว่า ให้มาไม่ได้หรอก นี่เป็นกับดัก เอ้า เราไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นนะจะมาเรียกว่าเป็นกับดักได้อย่างไร ถ้าเราเริ่มต้นขอเจรจาก่อนจึงจะเรียกว่าเป็นกับดัก นี่อย่าลืมว่ายิ่งลักษณ์พูดก่อนนะมันจะเป็นกับดักได้ยังไงไอ้เต้นหัวนกตะกม แต่เราก็งงนะ ยิ่งลักษณ์ขอมีพวกมาด้วย เฉลิมบอกว่าลุงกำนันไม่มีเกียรติพอมีหมายจับ เต้นบอกว่าเป็นกับดัก แต่พลโทภราดรบอกว่าทางออกประเทศตอนนี้ มีทางเดียวเท่านั้น ก็คือจะต้องเจรจานี่ตกลงมึงอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยงงว่ะ เอาไงดีอ่ะ ไม่เจรจาแบบเป็ดง่อยว่าหรือจะเจรจาแบบภราดรว่า ตกลงกันภายในพรรคให้เรียบร้อยแล้วค่อยพูดกับสื่อได้ไหมไอ้พวกขี้ข้าทั้งหลาย แต่พ่อแม่พี่น้องครับ คำว่าเจรจาเนี่ย มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอก ถามว่าถ้าเราเจรจากับยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเธอไหม เปล่าเลยเธอเป็นหุ่นชักรอกของทักษิณเพราะฉะนั้นไม่ว่าเจรจาอะไรก็ตามถามว่าเธอกล้าตอบไหม เอาหรือไม่เอาใช่หรือไม่ใช่ได้หรือไม่ได้เธอกล้าตอบไหม ไม่ได้ยังไงเธอก็ต้องกลับไปถามพี่ทรราชหน้าเหลี่ยมของเธอที่ดูไบเพราะฉะนั้นเจรจากันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะยิ่งลักษณ์ตัดสินใจไม่ได้ มีความวิปลาสทางจิต และมีความอัปลักษณ์ทางสมอง สองอย่างนี้เจรจาด้วยไม่ได้แน่นอน มีหนำซ้ำ การเจรจานั้นเนี่ย มันยากเหลือเกินเพราะเงื่อนไขของเรากับของเขา มันเจอกันไม่ได้ ถ้าท่านติดตามข่าวสารยิ่งลักษณ์บอกว่า จะต้องเจรจาภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญเท่านั้น มันน่าขันมากอีกคนที่ขัดรัฐธรรมนูญเสือกอ้างรัฐธรรมนูญในการเจรจามันตลกเส้นดี และคำว่ากรอบรัฐธรรมนูญ ระหว่างฝ่ายเรากับยิ่งลักษณ์ก็มองต่างกัน ยิ่งลักษณ์บอกว่า ให้เธอลาออก ขัดรัฐธรรมนูญ แต่เราบอกว่าไม่ขัด รัฐธรรมนูญบอกว่าให้รักษาการแต่ไม่ได้บอกว่าปฏิเสธการรักษาการไม่ได้ นี่คิดไม่ตรงกันแล้ว ยิ่งลักษณ์บอกว่าการที่ จะให้เธอลาออก และมีนายกคนกลางนั้นฉีกรัฐธรรมนูญแต่เราบอกไม่ฉีกมันมีมาตรา3และมาตรา7ที่สามารถให้เราทำได้ เพราะฉะนั้นคำว่ากรอบรัฐธรรมนูญก็ไม่ตรงกันแล้วแล้วมันจะคุยกันได้ยังไงมันอยู่กันคนละกรอบ กรอบเรามันกรอบประเทศไทย แต่กรอบยิ่งลักษณ์มันกรอบดูไบ มันคนละกรอบกัน และยิ่งลักษณ์บอกว่า เจรจาก็ต้อง ก้าวสู่การเลือกตั้ง จะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งเป็นหนึ่งในประเด็นต้องเจรจานี่เจ้าหล่อนสรุปเรียบร้อยแล้วแล้วกูจะไปเจรจาหาหอกอะไรถ้ามันสรุปไปแล้ว มีหนำซ้ำ เธอพูดในสิ่งที่น่าขันที่สุดในโลก เธอบอกว่าเลิกชุมนุมก่อนสิและจะมาเจรจากันโอ้ยเป่านกหวีดหน่อย เราอยู่กันมา4 เดือน เอาเจรจามาล่อเราแล้วบอกหยุดชุมนุมจะได้เจรจาเฮ้ยยิ่งลักษณ์ จำเอาไว้ ไม่ชนะไม่เลิกเพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างเรื่องเลิกชุมนุม นั่นเงื่อนไขที่เราได้ยินยิ่งลักษณ์พูด คราวนี้ มาดูเงื่อนไข ทางด้านฝ่ายของทักษิณบ้าง ทักษิณก็บอกว่า จะให้เขาหยุดก็ได้ แต่ข้อที่หนึ่ง เขาต้องพ้นความผิดทั้งหมด ยอมไหมยอมไหม ข้อที่สอง เขาจะต้องได้เงินคืน ยอมไหม ข้อที่สาม ยิ่งลักษณ์ต้องไม่มีความผิดอันใดเลยยอมไหม ก็คดีข้าวรออยู่เนี่ยนะ ข้อที่สี่ ยิ่งลักษณ์ จะต้องได้อยู่ในประเทศไทยต่อไป อันนี้มันเป็นทางเลือกของเขาเองนะว่าจะอยู่หรือจะไป พี่สะใภ้โดนนกหวีดจะเป็นจะตายเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราบอกให้อยู่ก็อยู่ไม่ได้หรอกเพราะไปไหนก็ไม่รอด จะมาเป็นเงื่อนไขทำไม ข้อต่อไป เขาบอกว่า ถ้ามีการตั้งรัฐบาล จากคนกลาง พรรคเพื่อไทยจะต้องมีส่วนด้วย อินนี่พูดไม่รู้เรื่องเราบอกแล้วว่าต้องไม่มีนักการเมืองในการปฏิรูปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของเขา เรารับไม่ได้สักข้อเดียว ทักษิณไม่ผิดเลยเรารับไม่ได้ ได้เงินคืนเรารับไม่ได้ ยิ่งลักษณ์ผิดถูกไม่เกี่ยวกับเราเกี่ยวกับปปช.และศาล เพราะเราก็ไม่ใช่ไปตั้งเป็นเงื่อนไข ยิ่งลักษณ์จะอยู่เมืองไทยหรือเปล่าตัดสินใจเอาเองก็แล้วกัน แต่โดนนกหวีดแน่นอน แต่ต้องระวังให้ดีนะ ปาระเบิดไม่กบฏ ยิงปืนไม่กบฏ M39 ไม่กบฏ เป่านกหวีดไอ้ฤทธิ์สีดวงมันบอกกบฏนะจะบอกให้รู้ด้วย